คนเราจะมาฟังลำแม่ลำแม่เปลี่ยนเนี่ยฮะ
แม่
มานั่งลง บอกพ่อก่อนจะฟังอะไร
น้องตาตาตา
โอ้
โอ้โห
โอ้ลูกไข่ ลูกไข่ลูกไข่
อันนี้นันเราคน
แป๊บนึงจะกดให้ลำแม่หน่อยแป๊บนึงเทล่ะเธอบังฉันฉันก็เปิดไปลำแม่เธอน่ะนะ
แม่
เดี๋ยวเปิดให้ลำแม่หน่อยจ้า
นี่แม่ แม่ แม่ตาเอ็น ตาตา ตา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 
มามานั่งกับพ่อพ่อเปิดลำแม่ให้ละ
ตา
มาเหยียบมามานี่มา มาฟังตรงนี้มาฟังตรงนี้แม่ใครนั่นนั่งลงชิดดาว ปรบมือปรบมือให้แม่ด้วยนั่งลงนั่งลง นั่งลงครับนั่งลงดีๆโอเคแม่มาแล้วอ้าวเบิ่งแม่เจ้าไป เพื่อ หูจ้าเขาบอกให้เปิดหมอลำแม่พี่น้อง เบิ้งจะไปใกล้จออะไรส่งกับเปียกนี่ ไปไปเบิ้งดูไหมนี่พอปิดนะปิดไหม พอปิดเนี่ยเจ้าของคนขอน่ะ เบิ้งด้วยเบิ้ง
เอ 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 เอ
อืมเอเอ
ยำแม่ แม่ตาตา เอเอ เอ เอ
เขาบอกได้ยินเจ้าดอกเขาจะได้จัว ห้องอะไรเขาแค่ยัง มามานั่งดีๆมา <laughs> โอ้ยลูกหมอลำเอ้ยพูดนะ เอาเอา ฟาดไป เพิ่นขอได้เลยนะไม่ยังละลูกคือดับ
ปิด
เอาเพลงแม่ถือ